โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับสวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่างยาโมดิฟายเหมือนเดิมนะครับ นี่ จะมาร้านเบาะซิ่งพระราม2นะครับเลยมาซื้อเบาะแดงเบอะซิ่ง นะครับเดี๋ยวพาไป ดูร้านจะตั้งอยู่แถวพระราม2ซอย4นะครับ พระราม2ซอย4เดี๋ยว ลงรถแล้วเข้าไปดูกันว่ามีเบาะประเภทไหนบ้างราคาประมาณไหน โอเคเข้าไปครับโอเคครับนี่ครับอันนี้เราน้องส้มมา เห็นป้ายไหมครับพระราม2ซอย4นะครับเดี๋ยวนี่ชื่อร้านเบาะพระราม2เรามาดูครับเราไปดูเบาะกัน นะครับร้านเบาะพระราม2จำหน่ายเบาะ ขาตรงรุ่นรับติดตั้งเบาะทุกรุ่นทุกชนิดนะครับเรามาดูว่ามีงานประเภทไหน เอาวิสาด้วย นี่นะครับเราจะเป็นเบาะแดง นี่เบาะของเรา
Okay.
โอ้แหลมเลยทีเดียว
เย้
นี่ครับตัวที่เราสั่งไว้ อันนี้จะไปใส่ใน ยาริส เบาะก็เยอะอยู่นะครับงานเยอะอยู่ นี่ครับ นี่ครับคู่นี้ นี่ครับ ร้านไม่ใหญ่มากเลยก็มีของนะครับโอ้โหนี่ ยอดมากเลย เบาะซิ่งพระราม2นะครับวันนี้มากับนิชา นี่ครับ เอาน้องนี้ เราจะมาดู สวยครับ
เอา
เราสอบถามหน่อยว่าอันนี้มันมีกี่ราคาเบาะ
ก็ แล้วแต่รุ่นนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือจะเป็น
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวไหนคะ
ตัวเนี้ยพูดเนี่ย
7,000
อันนี้ 7,000
เขาให้เก็บเพิ่ม7,000
พร้อมขาพร้อมอะไรใช่ปะ
เนี่ยก็คือ
ก็คือต้องมาเอาร้าน
ใช่
นี้
เพราะว่าเขาบอกไว้ให้เก็บเพิ่ม7,000เพราะว่ามัดจำไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
คือตอนเนี้ย
แล้วข้างในมีราคาไหนบ้าง
จะเป็นตัวไหนนะครับ
ถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ยหลังแข็ง
ตัวนี้รู้สึกจะ7,500นะตัวไหน
เทคาโร่ อ๋อ
หลังแข็งตัวไหนครับ
อันนี้ปรับหลังได้หมดเลยครับเอ็นได้หมด
ได้หมดเลยยกเว้นตัวนี้ FPG ตัวนี้จะปรับไม่ได้เพราะมันเป็นหลังไฮเวย์
อ๋อตัวนี้ปรับไม่ได้
แล้วก็ใช่ไม่ปรับไม่ได้ อันนี้ FPG
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่
นอกนั้นปรับได้หมด FPG เนี่ยคู่หนึ่งมันอยู่ที่12,000
อืม
ตัวนั้นมันเป็นงานไต้หวัน
สวยนะ มันมีราคาจากประมาณไหนพี่
พร้อมเอาคือถ้า
ต่ำสุดเท่าไหร่
ต่ำสุดก็คือตัวนั้น ตัวนั้นน่ะต่ำสุด
อ๋อตัวนี้เป็นงาน
แล้วก็โลแม็กด้วยค่ะที่ราคาจะ ลงมาหน่อย
ตัวสีน้ำเงินนี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ แต่ส่วนมากเขาจะนิยมเล่นตัวนู้นกันแบบว่า
อ๋อ ถ้าตัวนี้ถ้าพร้อมรางเท่าไหร่
พร้อมติดตั้งอยู่ที่7,300พร้อมรางอะนะถ้าติดตั้งด้วยนะ
ถ้าไม่รวมติดตั้ง
ออย ต้องเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
ทางว่าไง
นี่ครับก็มีงานวันนี้ หลายตัว ก็มีราง สั่งประกอบได้นะครับราง โอเคประมาณนี้ นี่สวยครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหลัง ลาย เก็บล่า
เหรอคะพร้อมติดตั้ง29,000ตัวนี้มันเป็นสตาร์งานไต้หวันตัวนี้สตาร์เดีย
ครับ อ๋อ เขาเรียกหลังอะไร
หลังทอมแคทค่ะตัวนี้
ตัว อันนี้ทอมแคทและไอ้อันเนี้ย
อันนี้หลังนี้
ราคาประมาณเดียวกันใช่ไหมพวกนั้น
สองตัวนี้เท่ากัน 29,000ปรับเอ็นได้หมดแต่ว่าการปรับเอ็นไม่ใช่ตัวคันยกจะเป็นตัวหมุนเวลาเอ็น
ปรับเอ็นได้ มันมีกี่ทรงอ่ะพวกเนี้ย มีหลังแคบเนาะ มีแต่กว้างๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตอนนี้
นี่ครับเดี๋ยวมาลอง ตรงนี้ลองนั่งดูครับว่าเป็นไงอารมณ์มันจะสองตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะกว้างตัวนี้แคบกว่า เป็นไง อันนี้จะแคบก็สำหรับคนตัวเล็กก็น่าจะโอเคนะผมว่า คนตัวเล็กนะ แต่ตัวนี้มันกว้างๆอ่ะ ว่ามันจะไม่เหมาะเท่าไหร่กับคนตัวเล็กน่าจะเป็นคนแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อย ตัวนี้จะโอเค เพราะว่าปีกมันกว้างแล้วคนตัวเล็กมันจะหลุดนะครับ มันจะหลุดขอบตรงนี้ นี่ครับเป็นไงครับ สวยไหมครับ ต้องเบาะนะครับ จะดูเมียเขานะครับดูเบาะ นี่ครับ เราจะอยู่ถ้าเรามาจากทางสมุทรสาครนะเราวิ่ง พระราม2มาจะมี ทางด่วนบางมดนะครับ เราก็ออกซ้ายตรงก่อนขึ้นทางด่วนบางมดเราวิ่งคู่ขนานนะครับ ดูซอยมานี่ซอย4นู่นซอย4วิ่งเลยไปมันจะเป็น สายไปดาวคะนองนะครับพระประแดง นี่ครับ ดาวคะนองพระประแดง เราวิ่งคู่ขนานตรงขึ้นทางด่วน แล้วก็ออกมา ร้านก็อยู่เลยซอย4มานิดนึง ร้านตึกห้องเดียวนะครับก็เนี่ย ก็จะประมาณนี้ก็มีเบาะ ยังไงก็ติดต่อทางร้านได้หรือ ดูในเพจใน search ในเพจใน Google ก็มีนะครับ เบาะซิ่งพระราม2ก็จะขึ้นนะครับ ไปประมาณนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วนะครับ มาดู โอเคเราจะได้เบาะแล้ว สุดยอดมากเลย นี่ครับเบาะบายเรา เสร็จแล้วเรากลับกันนะครับ โอเคครับก็ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่สุดยอดไหมครับนี่เบาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับ สวยไหม ต้องขอบคุณเมียครับที่ซื้อ ให้ใคร
ไม่ได้ซื้อให้พี่
เอาซื้อให้ใครอ่ะ
ของคนอื่นเขา
เอาหลงดีใจนะครับนึกว่าซื้อให้ผมดิ โอ้
บอกสุรหมก
ซื้อให้สุรโมงนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองเข้าไปดูในเพจใน Facebook นะครับ เบอะซิ่งพระราม2นะครับ เบอะซิ่งพระราม2ก็เข้าไปเช็คราคาไปสอบถามดูได้ ก็ถือว่างานดีเป็นงานไทย ก็มีรางตรงรุ่นให้มีอะไรให้ มีเขาก็แปลงให้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ อย่าลืมกดติดตามผมนะครับกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ช่างยาโมดิฟาย บ๊ายบาย